ก็คือท่านบอกว่าเป็นไงหนูสบายดีไหม บอกว่าเขาเอ็นดูมากเลยนะบอกว่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดาChannel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องฟ้าใสนะครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมพาน้องฟ้าใสเนี่ยมาหาท่านลับแลนะครับผมก็ซึ่งท่านเนี่ยได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวมาวันหลังเนี่ยให้พาน้องฟ้าใสเนี่ยมาหาเขาด้วยนะเขาเนี่ยอยากเจอน้องฟ้าใสมากๆเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยแค่มาตัวเปล่าแล้วก็พาน้องฟ้าใสมาเขาแค่อยากเจอนะเขาเอ็นดูน้องฟ้าใสมากๆเลยนะทุกคนพอวันนี้ผมว่างก็เลยพาน้องฟ้าใสมาทุกคน แต่ว่าท่านเนี่ยบอกว่าอ่า เขาเนี่ยยังอยู่ในวัดรักแห่งนี้นะเขามาแบบจิตมาปฏิบัติธรรมนะทุกคน ก็ถ้ามานี่ก็ให้มาได้เลยนะทุกคน ก็วันนี้เลยผมว่างผมก็จะพาฟ้าใสมาทุกคนประมาณฟ้าใส ครับผมก็วันนี้ น้องฟ้าใสว่างนะก็เลยพาน้องไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปด้านในกันเลยครับผม นี่นะทุกคนเสียงน้ำแรงมากเลยนะ เดี๋ยวเดินตามหลังพี่มาได้ฟ้าใส ก็ ที่แห่งนี้น้องก็ยังไม่คุ้นเคยนะ ยังไม่เคยมากับผมเท่าไหร่ยังไม่เคยมากับผมนะผมก็เลยให้น้องเนี่ยอยู่ด้านหลังผมนะครับผม เป็นไงที่ตรงนี้ เย็นสดชื่นไหม ฝนมันเพิ่งจะตกนะน้องฟ้าใส เย็นไหม
เย็นค่ะ
โอเค น้องฟ้าใสก็ เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะ เราถามคำตอบคำนะ แต่ว่าอ่าน้องฟ้าใสเนี่ยตอนนี้เริ่ม ได้เรียนรู้ภาษาไทยหลายๆอย่างหลายๆคำแล้วทุกคนแล้วก็ได้เขียนฝึกเขียนหนังสือนะก็คือ แม่บุญธรรมเนี่ยเลี้ยงดีมากนะแล้วก็เรียนรู้ไวฉลาดนะแล้วก็รู้จักงานบ้านนะทุกคน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยยังอยู่นี่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยครับผม ทุกคน วันนี้ไม่เจอท่านเลยนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอยู่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะ โหน้ำแรงมาก ท่านครับ ท่านครับ พาฟ้าใสมาครับ โหน้ำแรงมาก โหน้ำแรงมากทุกคน ท่านบอกว่า ถ้ามาเนี่ยไม่เจอเขาก็ให้รอสักพักหนึ่งนะทุกคนระหว่างรอผมก็จะพาดูน้ำ น้ำตกเล็กๆนะ สวยมากทุกคนน้ำใสมากนะ สวยไหมฟ้าใส โอ้ดูนี่เป็นชั้นๆเลยอะ นู่นนะฝั่งนู้นอะ สวยมาก นู่นทุกคน สวยจริงนะ ยิ่งน้ำเยอะเนี่ยคือที่นี่สวยมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะแพนบรรยากาศรอบๆให้ดูนะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนแต่ตอนนี้ฝนเนี่ยเริ่มปล่อยๆแล้ว เดี๋ยวผมนี่จะเข้าไปศาลาแล้วก็ไปกราบไหว้พระสักหน่อยนะทุกคนแล้วก็นั่งรอท่านเนี่ยสักพักหนึ่งนะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจให้น้องฟ้าใสเนี่ยมาหานะเพราะเขาเนี่ยก็อยากเจอน้องฟ้าใสนะคะผม ไปฟ้าใสเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งรอท่านกันนะ ท่านเอ็นดูเองมากๆนะฟ้าใส ค่ะ ตรงนี้เหมือนที่นั่งสมาธินะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราไปกวาดกัน มันจะมีที่ที่ตุ๊กแกเยอะมากเลยนะ แต่เหมือนกับ ตรงนี้สะอาดนะทุกคนตรงนี้สะอาด ตรงนี้มีที่จิ้งจกเยอะมากมาเดี๋ยวเรามากวาดก่อนแล้วค่อย กราบพระกัน กราบไหว้พระกันขอพรหน่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะสลับกวาดกับน้องฟ้าใสนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมานั่งรอท่านสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กวาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละสะอาดแล้วนะทุกคน นี่นะ ก็เดี๋ยวเราระหว่างรอท่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไหว้พระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิรอนะฝึกจิตให้สงบด้วยทุกคนฝนก็ตกปล่อยๆด้วยนะนี่นะ แล้วบรรยากาศนี่คือเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากไม่แปลกใจเลยนะที่ท่านเนี่ยจะมาในวัดร้างแห่งนี้แล้วก็ ท่านเนี่ยก็มาพอตอนแรกท่านเนี่ยก็ กะว่าจะมาแค่ สองสามวันเท่านั้นแต่ว่าเขาบอกว่าเขาชอบบรรยากาศที่นี่นะเงียบสงบมากเหมาะกับการ มาปฏิบัติธรรมนะเขาก็เลยมาอยู่นี่ต่อเรื่อยๆนะจนกว่าเขาเขาเนี่ยจะกลับไปเองนะทุกคน แต่นี่เขาเนี่ยอยากเจอฟ้าใสมากๆเขาก็เลยให้ผมเนี่ยพามานะครับผมโอเคน้องฟ้าใสไปเดี๋ยวกลับไหว้พระกัน ก็คือค่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องนะครับผม เดี๋ยวผม ท่านไปไหนมาครับ ฟ้าใส เนี่ยท่าน ที่พี่บอกอ่ะ เขาเอ็นดูเองมากๆเลยนะ ไปนั่งคุยกับเขาสิ เดี๋ยว พี่ตามไปนะ พี่ตั้งกล้องก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ท่านมาหานะ เขาเอ็นดูฟ้าใสมากๆเลยนะครับผม อยู่อยู่ไม่เชื่อแจมือ อยู่เดียวอยู่มือไม่เชื่อเหรอ มือ ห้องจู อ่ะ ก็คือท่านบอกว่าเป็นไงหนูสบายดีไหม บอกว่าเขาเอ็นดูมากเลยนะบอกว่า เนี่ยเขาอยากให้ฟ้าใสเนี่ยมาอยู่เขา เหมือนเป็นลูกนะแต่ว่าก็คือมันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าฟ้าใสเนี่ยก็ อยู่ในโลกมนุษย์นะทุกคนแต่เขาแค่เอ็นดูเด็กๆอะนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องคุยเขาเลยนะ ท่านครับท่านไปไหนมาครับ ท่านอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มารอกันสักพักก็ได้ระหว่างรอก็นั่งสมาธิท่านรอท่านนี่แหละพวกผมพาพาน้องฟ้าใสมานะ น้องฟ้าใส ท่านลงเป็นสาวแล้วครับ เบื่อทีเฮ้ยใช่ เบื่อเบื่อเบื่อครับ ก็ก็ถามน้องฟ้าใสบอกว่านะ ท่านเนี่ยเป็นคนที่ไหนคะแต่ว่าท่านเนี่ยตอบว่าเป็นคนอีกวิธีหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าวิธีของเขาเนี่ยก็จะอยู่ คนละวิธีกับโลกมนุษย์นะใช่ไหมท่าน ท่านเนี่ย ที่ท่านอยู่เนี่ยมีบ้านเรือนไหมคะ ก็มีบ้านเรือนปกติใช่ไหมแต่ว่า ทุกคนก็ปกติแต่ว่าจะสูงมากกว่าใช่ไหมครับท่าน ตอนนี้อะไรที่เนี่ยดีไหมครับ ท่านครับแล้วพวกสัตว์เนี่ยท่านก็เลี้ยงไว้ปล่อยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ ก็คือเลี้ยงไว้ปล่อยเลย เรื่องอะไรนะ เป็นสาวแล้วเนี่ย เป็นเด็กดีนะ ซื้อเรียนไปให้ ตอนนี้ท่านให้ ไปเปิดที่บ้านใช่ไหมคะ ไปถึงบ้านแล้วเปิดนะคะ ถึงไว้ที่ก่อน ท่านจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่เลยครับ ว่าอยู่ยาวเลยใช่ไหมครับหรือว่าแล้วแต่ท่าน เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ผมพาน้องฟ้าใสมาแล้วนะ กลับแล้วครับ โอเคทุกคนตอนนี้ท่านเนี่ยเอ็นดูฟ้าใสมากๆเลยนะท่านอ่าบอกไว้ว่า เนี่ยน้องฟ้าใสเนี่ย โตเป็นสาวแล้วนะ แบบว่า อยู่กับพ่อแม่ก็ห้ามดื้อนะประมาณนี้นะทุกคน ก็คือตอนนี้น้องฟ้าใสก็ยังอยู่กับแม่บุญธรรมนะคะผมก็ฟ้าใสยังไม่เคยดื้อนะทุกคน แล้วก็ฟ้าใสจะเรียนรู้ฉลาดไวมากนะแล้วก็ท่านก็ให้ของมานะก็คือยื่น ยื่นให้กับน้องฟ้าใสก่อนกดเสร็จแล้วก็ค่อยมาให้ผมนะ ก็บอกว่าของชิ้นเนี้ยเก็บไว้ให้ถึงบ้านก่อนแล้วค่อยเปิดนะแต่ผมสัมผัสได้เนี่ยมันคล้ายๆกับ เหรียญอะไรบางอย่างอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วแหละฝนตกปล่อยๆแล้วกลัวมันจะแรงกว่านี้ทุกคน ฟ้าใสพร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ ไปกลับท่านอีกรอบหนึ่งบอกเรากลับแล้วนะ โอ้ลมแรงมาก ขอบคุณนะครับท่าน รอบนี้ผมไม่มีของมาให้นะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาผมจะเอาผลไม้มาให้นะ ท่านบอกรอบนี้ให้มาแบบมือเปล่าผมก็มาแบบมือเปล่านะคะผมไว้รอบหน้าผมจะเอานำพวกผลไม้มาให้ท่านนะคะผมไปไปใส่ เดี๋ยวเดินทางกลับไปเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับไปเรื่อยๆนะโหบรรยากาศก็ดีมากๆเลยทุกคน นี่นะ ตกปล่อยๆนะพอใส่นี้หมวกนะใส่หมวกไว้นะ ไปทุกคน เดินเดินทางนะคือท่านบอกให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยแล้วและของที่ให้ไว้ก็ เก็บติดตัวให้ดีถึงบ้านแล้วค่อยเปิดนะครับผม ผมก็ทำตาม ที่เขาบอกนะครับแล้วก็ โห ภาษานี้เป็นคนที่แบบ อ่า มีแต่คนเอ็นดูนะทุกคน ท่านเนี่ยเอ็นดูฟ้าใสมากๆแล้วแล้วท่านเนี่ยเหมือนเออ รักฟ้าใสเหมือนลูกสาวนะ อากาศดีนะ โอเคทุกคนระหว่างทางนี้อ่าระหว่างนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดอยากรับชมคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์กันได้นะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ